กราบสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกๆท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้พักสร้างมานั่งเล่นครั้งที่ 10 กลับมากันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ วันนี้เป็นเกมใหม่อีกแล้วครับหลังจากที่คราวที่แล้วเราไปเป็นหอยทากกันส่งจดหมาย ในวันนี้เรามาเล่นเกมเพชรกันบ้างนะครับ กับเกม Bejeweled เกมนี้เป็นเกมของ PopCap Game นะครับตัวที่มุมล่างขวาหน้าจอนะฮะ นั่นแหละ ก็เป็นเกมของตระกูลเดียวกับซูมาที่เราเคยเล่นกันก่อนหน้านี้เลยนะฮะ เกมนี้เรียกว่าเป็นเกมที่เก่าแก่มากๆเลยนะ เพราะว่าเกมนี้ผมไปดูข้อมูลมาเขาบอกว่าเกมนี้มันมีหลักๆตอนนี้น่าจะมีอยู่ 5 เวอร์ชันหรืออาจจะมากกว่านั้น ซึ่งผมสัญญาเลยว่าเดี๋ยวผมอาจจะเอาซีรีส์ของเกม Bejeweled เนี่ยมาลงแบบต่อเนื่องเลยในช่วงนี้นะฮะ ก็ ในวันนี้ขอเป็น part เดียวก่อนเนาะของเกม Bejeweled ภาค 1 เดี๋ยวต่อไปก็อาจจะมี Bejeweled 2 Bejeweled 3 แล้วก็มันจะมี Bejeweled Blitz แล้วก็ Bejeweled Twist โอ้โห มีหลายเวอร์ชันมากเลยของเกม Bejeweled นี่เกมแนวเรียงเพชรนะฮะ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเนาะ เวอร์ชันแรกๆก็จะ ง่ายๆเนาะดูเหมือนจะง่ายๆ สลับเพชรที่ติดกันเพื่อทำให้เกิดการเรียงสามอันหรือมากกว่าคู่นี้ใช่ไหม อ๋อโอเคก็ดูง่ายๆ โอ้โห คือเพื่อนๆสังเกตไหมว่า เราเรียงกี่อันก็ตามไม่มีเพชรพิเศษ ถ้าหลายๆคนเล่นในเกมแบบเวอร์ชันใหม่ๆเนาะไม่ว่าจะเป็นเกม แนวต่างๆอ่ะ ถ้าสลับมากกว่า3อันอย่างเงี้ยมันจะมีเพชรพิเศษ แต่อันนี้ไม่มีเพชรพิเศษอะไรเลยอ่ะ <laughs> ขนาดทำเมื่อกี้ผมทำได้แบบเป็นวิธีบวกเนาะเอ้ย ไม่ใช่ดิเราเล่นเกมนี้เราจะไปขายเกมอื่นไม่ได้ <laughs> เอาแค่เกมนี้ก่อนมันอาจจะเป็นจุดเด่นของมันไงในเวอร์ชันก่อนๆเนาะ ก็แบบเรียงเพชรแค่3อันเองโอ้ง่ายๆเป้าหมายของเราก็นี่เห็นไหมแถบสีเขียวนี่ทำให้ สุดแถบ บาร์เนาะสุดเขตเสด็จเป็ดนะฮะ โอเคผ่านไหมเนี่ย ผ่านไหมเนี่ย มันจะผ่านให้ไหม <laughs> ผ่านยัง ผ่านยัง 470 480มันต้องการเท่าไหร่เนี่ย เอ้ย <laughs> เดี๋ยว เฮ้ย <laughs> โอเวอร์แล้วเหรอ นี่เรายังเล่นไม่ทันผ่านด่านแรกเลยอะ <laughs> ยังไม่ทันผ่านด่านเลยตายแล้วเหรอ เฮ้ยมานะ มันไวไปไหม ยังไม่ทันผ่านด่านแรกเลยคุณผู้ชมเห็นใช่ไหม490แต้มตายแล้ว บ้าบอ <laughs> อ่ะ อันนี้เดี๋ยวเราเล่นใน normal mode เนาะ มันมี normal mode กับ time trial โอเค เอา normal mode ก่อน อีกทีนึง เมื่อกี้เป็นไปไม่ได้อ่ะ ไม่เคยเล่นครั้งแรกแล้วตาย เฮ้ย มันไวมาก เมื่อกี้ไวเกินไปอ่ะ <laughs> มันเกิดอะไรขึ้น อ่ะโอเค เกิดอะไรขึ้นก็ช่าง ผสมเพชรก่อน โอเค ชึบชึบ ไปกันเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆ คือเท่าที่ดูอ่ะ เราไม่จำเป็นต้องเร่ง speed ก็ได้เนาะ เหมือนกับว่า ขอแค่เลี้ยงให้ได้ก็พอจะเล่นยันชาติหน้าก็ได้ เพราะว่าไม่มีตัวกำหนดอะไรเลย มีแต่ไอ้ตัวนี้ Click here for a hint อ๋อ โอ้ย โดนหักคะแนนด้วยอ่ะ <laughs> หักเท่าไหร่เมื่อกี้หักเท่าไหร่ หักไป50แต้ม พระเจ้า อ่ะ โอเค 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 เข้าใจแล้ว เข้าใจแล้ว จะไม่โดนหักมากกว่านี้ ซึบ สลับ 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 เพราะว่ายังไงชาตินี้เราก็คงจะต้องหาเจอบ้างแหละเนาะ ไม่ต้องใช้ตัวช่วยหรอก ไม่มีเวลามากำหนดเลยนี่ โอเค โอ้ งงเลยเมื่อกี้ ตามตั้งแต่ด่านแรกได้อย่างไรนะฮะ เรียกว่าเป็นเกมที่มีความคลาสสิกมากเลยตั้งแต่สมัยเก่าๆก่อนๆเลยเนาะ เก่าๆแก่ๆเลยอ่ะ อ่ะ ค่อยๆไปกันเรื่อยๆ ชึบชึบ มันก็ดูเป็นเกมที่คลาสสิกดีเนาะ แค่สลับเพชรอย่างเงี้ย <laughs> เออ มันคลาสสิกจริงๆแหละ 30 45 โอเค อันนี้ก็ได้มาเรื่อยๆ ก็โอเค โอเค นะครับ มีคอมโบกันด้วย อือฮึ โอเค ผ่านด่านที่2แล้วนะครับ เข้าสู่ด่านที่3 ตอนนี้เราเข้าสู่ด่านที่3กันนะครับ เรามากันต่อเลยนะฮะ โอเค เราก็เล่นกันเรื่อยๆจนกว่าจะตายละกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวมันมีอีกหนึ่งโหมด มันมีแค่2โหมดใช่ไหม เวลาคงไม่น่านานมั้ง อันนี้ฮะ โอ้โห 60 แต้ม เก็บคะแนนกันเรื่อยๆครับตอนนี้ นี่ เมื่อกี้นี้เราผ่านด่านแรกที่ 500 คะแนน แล้วก็ด่าน2ตอน 1,475 ใช่ปะ แต่ว่าเราไม่รู้ว่ามันใช้คะแนนเท่าไหร่เนาะ เออช่างมันเถอะตอนนี้ไม่ต้องคำนวณ เล่นไปเรื่อยๆก็ผ่านเองอะแหละ ชึบเอาลงมา โอเค ค่อยๆไปกันเรื่อยๆนะครับ จะผ่านหรือจะตายก่อนนะ เมื่อกี้ช็อกมากเลย เริ่มมาด่านแรกไม่เคยตายนะ เหมือนกับมันสอน tutorial แล้วเราก็ตายใน tutorial อะ เคยมีประสบการณ์แบบนี้ไหมล่ะ นะฮะ ตอนนี้ผ่านด่าน3แล้ว 3,115 คะแนน ด่านที่ 4 นะครับ ตอนนี้ จะว่าไปสิ่งที่ผมสงสัยอย่างหนึ่งในกระดานนี้มันมีเพชรกี่อันนี่ กี่ชนิดนี่ ส้ม เขียว ม่วง ขาวแดงฟ้า ส้มเขียวม่วงขาวแดงฟ้าเหลือง 7 สี น่าจะเป็น7สีของอันนี้อยู่แล้วนะฮะ สีรุ้งไหม ไม่ใช่รุ้งเนาะ ไม่ใช่ ไม่มีม่วง ก็น่าจะมีอยู่ น่าจะมีแบบนี้แหละ ไปกันเรื่อยๆ โอเค ชึบ ฟึบ ฟึบ สีเหลืองลงมา โอเค ลองมาเดากันเล่นๆนะครับ ว่าผมจะตายกันในด่านไหนนี่ เวอร์ชันแรกเหมือนกับเป็นแนวใช้ดวงเนาะ แบบเมื่อไหร่ก็ตามที่เคลื่อนไม่ได้ก็แพ้ ตอนนี้คะแนน 5,189 เดี๋ยวนะ <laughs> เลขไม่ได้ค้างนะ เลขไม่ได้ค้าง เอ๊ะ คะแนนแปลกดี หรือมันค้าง เหมือนมันค้างนะ เนี่ย บวก 25 เนี่ย เลขคะแนนแปลกดีไปเรื่อยๆ ผ่านอีกแล้วนะครับ ด่านที่ 5 คะแนนเหมือนจะดี เดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเร่งสปีดคูณ2กัน ไปจนถึงตรงที่ผมตายแล้วกันเนาะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ปิดสปีดกันเลยดีกว่า เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ได้ตายกันเรียบร้อยแล้วในด่านที่ 6 นะครับ คะแนนของเรา 9,900 นะฮะ อ่ะ มาดูอีกหนึ่งโหมดนะครับ อีกโหมดนึงก็คือโหมด Time Trial โหมดนี้มีตรงกลางเริ่มมาแล้ว โอ้ ตัวนี้ลดลงด้วย
เอามาเจ้ากางเกงไหมปะเบ๊
โอเค ตรงนี้เราค่อยๆทำคะแนนเก็บคะแนน
ไปย่างไปหนีบ้าน เก็บผัก ไป ใส่แมสไปลุกขึ้น ไปขี่จักรยานนะ ไปเรื่อยๆมา ถ้าเธอไม่ไปเอาหนักแบก
ด่านแรกผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนจะง่าย เหมือนจะง่าย ด่านที่2จุดตายคือเวลาใช่ปะ แล้วจุดตายอยู่ที่คะแนนไหมอ่ะ ไอ้จุดตายอยู่ที่การ
จะให้ไปกัน
ไม่มีตัวให้มูฟหรือเปล่าอ่ะ
เอาแม่ใส่หัวก่อนเอาก่อนปิดปากก่อน ถ้าเธอไม่ปิดปากไม่ต้องไป ที่พูดว่าเธอจะไปไหนล่ะ อย่าไปปะ
ด่าน2ผ่านได้อย่างง่ายๆนะครับ ตรงนี้ ด่านที่3มันเป็นเกมแนว speed เนาะ เราก็ติด speed ให้เขาเลย โอ้โห นี่ก็ speed มากเลยนะนี่ <coughs> แต่รู้สึกเหมือนกับว่าเวลาที่ลดลงมันเร็วขึ้นเรื่อยๆปะ ใช่ไหม มันต้องเร็วขึ้นดิ ถ้าไม่เร็วขึ้นมันก็ไม่ท้าทายสิเนาะ อ่ะ ไปกันเรื่อยๆ ไปกันเรื่อยๆ เอาให้ผ่าน เอาให้ผ่าน เอาให้เต็มที่ เอาให้เต็มที่ ผ่านยัง ยังไม่ผ่าน ไปกันอีก อีกนิดนึง อีกนิด นิดนึง ได้ไหม อีกนิดนึง นิดสุดท้าย โอเค ด่านที่4 <coughs> แย่แล้ว ถามได้ไหม โอ้โห โอ้โห รถเยอะ รถเยอะจังเลย เราต้องรีบกู้คะแนนละ <coughs> ตอนนี้คะแนนเก็บเรื่อยๆนะฮะ ช่วงนี้ผม เหมือนจะไอบ่อยนะนี่ คือไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นฤดูร้อนฤดูหนาวหรอก <laughs> แต่มันเหมือนกับว่าเราเอาผมน่ะไอบ่อยจริงๆแหละ ก็เรียกว่า ไม่ว่าจะสภาพภูมิอากาศแบบไหนแล้วก็ควรจะดูแลตัวเองอะเนาะ พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอเนาะ ว่างๆกระดิกแขนกระดิกขา เพราะว่าเขาบอกว่าแค่ขยับเท่ากับกำลังตาย เอ้ย ไม่ใช่ แค่ขยับเท่ากับออกกำลังกายนะครับ โอ้โห เราไปเปลี่ยนสำนวนเขาซะแบบย่ำแย่เลย ขยับเท่ากับกำลังตาย เอ๊ะ คงไม่น่าใช่หรอกมั้ง โอเค มีตัวไหนไหม เกือบผ่านแล้วอะ เกือบผ่านแล้ว เกือบผ่านแล้ว อีกนิดนึง อีกนิดนึง มันตาย แบบ no more move ได้เปล่าอ่ะ อันนี้ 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 เกือบได้ไหม เกือบได้ไหม เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว ตรงนี้ ตรงนี้ ผ่านยัง ผ่านยัง ผ่าน โอเค <coughs> ด่านที่5 โฮ้ยด่าน5ลดเร็วมากเลยอะ ให้เราได้เล่นว่าไม่น่าเกินด่าน6นะ แต่คะแนนน่าจะสูงอยู่ อ่ะโอเคค่อยๆขึ้นค่อยๆไปค่อยๆไป ลักษณะของมันก็คือห้ามพลาดอะ แค่ <laughs> นั้นเองพลาดปุ๊บมันเวลาก็แบบค่อยๆไหลไปชิวๆอะแต่ว่าแบบถ้าเราพลาดปุ๊บมันก็ไหลไปเรื่อยๆด่านที่6เร็วแน่ๆครับ ฟึบโอ้โห ตรงไหนกินลวดได้กินไว้ก่อน เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้เอาอีกเอาอีกได้ไหมมีอีกไหม ทำไมไม่ทำคอมโบ <laughs> แย่แล้วแย่แล้วอยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนถามหน่อย โอ้โหโอ้ยโอ้โห อ้าวเอาเข้าไปเอาเข้าไป สีฟ้า สีเขียว สีส้มสีเหลืองสีส้มสีขาว สีฟ้าโอเคเอาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจะขึ้นได้ไหม จะขึ้นได้ไหม ด่านที่7มันจะยากขนาดไหนนี่แค่ด่านที่6เองนั่นนี่ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาอีก อีกสักทีนะจะหายไปไหนละอยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ สีขาว สีส้มสี เหลืองลงมาสิ โอเคผ่านด่าน6ได้อยู่ ด่านที่7มา กินได้กินก่อนเพราะมันเร็วมากเลยเวลาที่มันลดเนี่ย โอ้เย่ ตรงไหนตรงไหนตรงนี้ ตอนขึ้นน่ะยากยากตอนลงน่ะง่ายง่าย <laughs> เฮ้อดูความเร็วมันลงความเร็วมันลงมันลงแบบไม่สนใจคะแนนที่เราทำได้เลย โอเคไม่หรอกมันสนใจอยู่เพราะเราทำคะแนนได้ดีไงมันก็เลยลดเยอะ แต่เราจะไม่ให้มันลดเยอะหรอก ไปกันเรื่อยๆไปกันเรื่อยๆ ผ่านยังผ่านยังผ่านไหมผ่านไหมผ่านยังผ่านยัง ผ่านหรือยังโอเค7ด่านก็ยังไม่ตายเอาสิ ด้วยความเร็วสูงนะ ด่านที่8คงไม่น่ารอดแล้วล่ะด่านเนี้ยโอ้โหดูความเร็วมันแล้วดู <laughs> โห 2,805 คะแนน ด่าน9ดูความเร็วมันลงดิโอ้โหตึ๊ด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 เลย เอาละ ห้ามพลาดก็พอ เมื่อกี้มันโชคดีเพราะได้คอมโบเฉยๆแหม เอาจริงๆไม่น่ารอดด้วยซ้ำ <laughs> นี่มันด่านที่9แล้วนะ ใช่มันด่านที่9แล้ว มันก็ไม่น่ารอดปะ แล้วทำไมเรายังรอดล่ะ <laughs> เป็นคำถามที่ดี สีเหลืองมาสีส้ม ดูสิขนาดเราเก็บเร็วนะอ้าวได้แล้วไง ต้องทำคะแนนคอมโบเยอะๆนะครับตรงนี้ เกือบแล้วไหมเกือบแล้วไหมเกือบตายแล้วไหมโอ้เอาสิเอาสิ ยังไม่ตายนะครับ ตอนนี้คะแนนเรื่อยๆ คะแนนเรื่อยๆ ไหลลงเรื่อยๆ <laughs> คะแนนไหลลงเรื่อยๆ ตรงไหนอีก ตรงนี้สีเหลือง โอเค อ่ะ no more move โอเค อย่างนี้นี่เอง มันไม่ให้ตายนะ แต่พอมันเปลี่ยนปุ๊บ เหมือนเราจะตายแล้วอะ <laughs> แบบจังหวะนี้ไม่ดูไอ้เพชรที่ตกมาหรอก อันไหนเกี่ยวได้เกี่ยวไว้ก่อน นั่น แล้วไม่ตายด้วย เอาดิ เอาสิ จะได้ถึงขนาดไหนเนี่ย ผ่านปะ ผ่านไหม ผ่านไหม speed ขั้นสูง speed ขั้นสูง speed drifter ตอนนี้ เกือบไหม เกือบไหม เกือบผ่านไหม เกือบผ่านหรือเกือบตาย เกือบผ่านหรือเกือบตาย เกือบผ่าน ผ่านเฉยอะ โอ้โห ด่านที่10 เอ้า ถ้าด่านนี้ผ่านอีกเดี๋ยวผมยอมตายเลยนะนี่ <laughs> เพราะว่า มันไม่ควรจะมาถึงขนาดนี้ไง คะแนนของผมไม่น่าควรจะมาเกินขนาดนี้ไง ดูดิ ดูดิ ดู combo มันสิ คะแนนบล็อกละ65นะ คู่ละ65เอาสิ นั่น นั่น เอาดิ ไม่ตาย กะจะไม่ให้ตาย โอ้โห เสียงมอไซค์ก็เข้ามาได้ดี ถูกจังหวะมากเลยนะครับ เอาล่ะ เกือบผ่านด่าน10แล้วอะ เฮ้ย ถ้าผมผ่านด่าน10จริงๆ ผมทิ้งตัวเองตายเลยนะ <laughs> เพราะแบบ แสดงว่าแบบมัน เดี๋ยวนะ คงไม่ต้องทิ้งแล้วมั้งนี่ คะแนนหายเลย ตรงไหน มีตรงไหนอีก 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 แย่แล้ว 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 โอ้ สีขาว เฮ้ย แย่แล้ว มองไม่เห็น ตรงไหน สีเหลือง โอ้ สีตรงนี้ ด้านบน no more move ครับ จะผ่านให้ไหมล่ะทีเนี้ย <laughs> ผมว่าไม่ได้ผ่านสมพรปากแน่เลย เฮ้ย หรือว่าอาจจะผ่านก็ไม่รู้นะ ก็ขึ้นมาเรื่อยๆ ขึ้นมาเรื่อยๆอยู่ เอาสิ เอาสิ ตรงไหนอีก ตรงนี้ สีฟ้า สีแดง สีทนได้ค่ะ <laughs> แต่ตอนเนี้ยสีทนไม่ไหวแล้วนะฮะ ตรงไหนล่ะ สีเหลือง ยังจะขึ้นได้ ยังจะขึ้นได้ ไม่ไหว ไม่ไหว ไหว ไม่ไหว ยังจะขึ้นมาได้อีก ยังจะขึ้นมาได้อีก ยังไม่ตายอีกนะฮะ ตอนนี้ ใกล้ยังล่ะ ใกล้แล้วไง ตรงไหนล่ะ ตรงไหน <laughs> เฮ้ย ตรงไหน มองไม่เห็นแล้ว ตรงนี้ เรียบร้อยไหม เรียบร้อยครับ โอเค ได้ตายสมใจอยากนะครับ เรียบร้อย ก็ 32,295 แต้มนะครับ Capituro which one move for bonus point ใช้เวลาเล่นไปถึง 9 นาทีเลยทีเดียว โอเค ก็เอาไปนว่าประมาณนี้ก็แล้ว เดี๋ยว <laughs> โอเค เอาเป็นว่าก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกม Bejeweled นะครับ หากเพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากได้เกมนี้นะครับ ผมจะทิ้งลิงก์เอาไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ เพื่อนๆสามารถลงไปดาวน์โหลดกันได้เลย และหากเพื่อนๆนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอของผมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับจะได้ติดตามเวลาที่ผมลงคลิปวิดีโอใหม่ๆเนาะ แล้วก็ช่องของผมนะครับ ก็ยัง ลงสัปดาห์ละ 4 คลิปเช่นเดิมนะครับ วันจันทร์ครับเป็นคลิปวิดีโอ teaser ของคลิปที่เราจะลงในวันอังคารนะครับ วันอังคารครับเป็นคลิปสร้างเกมด้วยโปรแกรม Microsoft Excel นะครับ วันพุธและวันพฤหัสนะครับเป็นพักสร้างมานั่งเล่นนะครับ ที่เราจะพักการสร้างเกมมาเล่นเกมมาแบบนี้นี่เอง ในครั้งหน้านะครับก็จะยังเป็นซีรีส์ของเกม Bejeweled เนาะอย่างที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปนะฮะ ก็จะเป็น Bejeweled ของ part ต่อๆไปเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คราวหน้าบ๊ายบาย